สวัสดีครับ ตอนนี้พวกผมอยู่ที่วัดโลกโมลีนะครับ วันนี้พวกผมจะมาทำอะไรกันไปดูกันเลย
นะครับ เรามาหาที่จอดรถในวัดก่อนนะครับผมบริเวณนี้นะครับ เป็นที่จอดรถของลานวัดที่วัดเตรียมให้นะครับผม
ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่านักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนนะครับ มาหลายคันเลยนะครับ
เมื่อเราหาที่จอดรถได้แล้ว ก่อนอื่นก็ขึ้นไปสักการะพระพุทธรูป บนพระวิหารก่อนนะครับ
ประเด็นนี้อยู่ม สี่ ค่ะเขาต่อตอนนี้อยู่ม สี่ ประเด็นนี้ตึกม หกค่ะสายอาชีพค่ะจะจบปวชสามก็คือตึกม หกเจ้า เจ้าอันนี้มีงานนอกสถานที่เลยค่ะ ในห้องก็จะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มว่าจะไปสถานที่ไหน เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ เจ้าเขียนระบบเขียนอย่างนี้ค่ะเขียนเว็บนะเจ้า แล้วก็
จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง อยู่ในเดือนนะ
เมื่อเราสักการะพระพุทธรูปในพระวิหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรงน้ำพระธาตุที่พระเจดีย์กันค่ะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่านักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหน ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสรงน้ำพระธาตุกันนะคะ บรรยากาศร่มรื่นและเป็นที่น่ามาเที่ยวมากเลยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวในเชียงใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะส่งตัวแทนเพื่อนๆไปสรงน้ำพระธาตุกันนะคะทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆกำลังจะตักน้ำใส่ในกระบวยเพื่อที่จะดึงเชือกขึ้นไปเพื่อสรงน้ำพระธาตุค่ะ องค์พระแม่จิรประภาก็จะอยู่ซ้ายมือทางด้านทางเข้าประตูมาเลยนะคะ แล้วก็องค์พระวิหารจะอยู่ด้านขวามือค่ะ ส่วนองค์พระเจดีย์นั้นจะอยู่ตรงกับประตูเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปไหว้พระแม่นะคะ ก็มีจำหน่ายธูปเทียนดอกไม้ไหว้สำหรับพระแม่ด้วยค่ะ
วัดโลกโมรีสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบ โดยพระเกศเกล้าโปรดเกล้า ให้ยกบ้านหัวเวียงให้เป็นวัด จากนั้นได้สร้างเจดีย์และวิหาร เมื่อพระเกศเกล้าสวรรคต จึงได้นำอัฐิมาบรรจุไว้ภายในเจดีย์ของวัดนี้ สิ่งสำคัญในวัดนี้ได้แก่ เจดีย์วัดโลกโมรี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ตำนานระบุว่าสร้างขึ้นในสมัยของพระเมืองเกศเกล้า
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณพี่กันนะคะ คุณพี่ที่ดูแลเรื่องโซนดอกไม้แล้วก็โซนไหว้พระพุทธรูปกับพระแม่ จิรประภาค่ะ เนี่ยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ในฐานะที่ดูแลดอกไม้แล้วก็จุดแรกที่ทุกคนเข้ามาในวัดนะคะ เข้ามาในวัดครั้งแรก ก็มาจุดนี้จุดแรกเลย เราก็จะมาบูชาดอกไม้จะเป็นดอกบัวหรือดอกไม้ที่ถูกใจนะคะ อันดับแรกเราจะขึ้นวิหารก่อนบูชาดอกไม้ขึ้นไปกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ หลังจากลงวิหารมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปพระธาตุนะคะ พระธาตุหรือพระเจดีย์เราจะไปบูชาน้ำมันเติมตะเกียงที่นั่นเพื่อแสงสว่างในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ส่งน้ำพระธาตุเราก็จะมีลูกลอกขึ้นไปเพื่อดึงน้ำขึ้นไปส่งน้ำบนพระธาตุนะคะ หลังจากเสร็จตรงนั้นแล้วเราก็จะมาในจุดดอกไม้นี้ต่อนะคะ ก็จะมากราบ ขอพรจากพระนางจีรประภาและพระเมืองเกตเกล้าท่านเป็นผู้สร้างวัดนี้ขึ้นมาวัดโลกโมลีค่ะห้าร้อยกว่าปีแล้วค่ะ ในลักษณะที่มาตรงนี้นะคะ เราก็จะมีดอกไม้ให้เลือกหลากหลายว่าลูกค้าเนี่ยจะขอพรหรือว่าจะมาบนในเรื่องอะไร เราก็จะสามารถแนะนำให้ลูกค้าได้ว่าดอกอะไรที่จะเหมาะสมในการแก้บนหรือการที่จะบน เป็นดอกไม้ปกติแล้วเราก็จะใช้ธูปสองดอก เทียนหนึ่งเล่ม แล้วก็ดอกไม้หนึ่งชุด เพื่อไปกราบแม่กราบพ่อพระเมืองเกตเกล้าและพระนางจีรประภา ก็ไปถึงเราก็จะไปจุดเทียนก่อนนะคะ แล้วจุดธูปพร้อมกับดอกไม้ แล้วก็จะขึ้นแนะนำตัวเองกับท่านก่อนว่าเราเป็นใครมาจากไหน วันนี้มีเรื่องมาขอความเมตตาจากท่าน จะขอเรื่องอะไร ถ้าสำเร็จแล้วเราก็จะมีสูตรในการแก้บนก็คือนำไข่ดิบร้อยแปดฟองพร้อมผลไม้เก้าอย่างนำมาถวายท่านค่ะ ค่ะ
และนี่คือวัดโลกโมลีที่พวกผมได้มากันนะครับ
ข้อมูลที่พวกผมได้นำเสนอกันวันนี้ จะให้เป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆ
เพื่อให้เป็นหลักการและการแก้บนที่ถูกต้องครับ ใครอยากเดินทางมาขอพรและสักการะพระพุทธรูป สำหรับใครที่อยากเดินทางมาวัดจะอยู่ติดกับ พี ที Station สาขาวัดโลกโมลี สามารถ search ใน Google แล้วก็มาได้เลยครับ
เดินทางไม่ยากและเป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่ถ้ามาเชียงใหม่แล้วต้องมานะคะทุกคน นี่คือวัดโลกโมลีที่พวกเราได้นำเสนอไป ข้อมูลที่พวกหนูได้นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์และวิทยาทานให้พวกพี่ๆน้องๆ ในการเดินทางมาเที่ยววัดโลกโมลีได้เดินทางมาอย่างเช็ค และตรวจสอบว่าในวัดโลกโมลีมีอะไรบ้างและขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ และสำหรับวันนี้พวกหนูขอลาไปก่อน